ไอ้กูซอยเอาซอยร้อยหนึ่งหอดบ่บ้านอ่ะอีกร้อยหนึ่งหอดบ่
บ่ครับ
ฮะ บางทีพี่น้องมันเห็นก็ยังมันมอบีบเอาก็ยังผมเป็นหนีมันเลย ส่งล็อตนี้ยี่สิบมัดรับเงินเรียบร้อย ไอ้ไอ้ส่งค่ารถแมันบ่
ครับ
เอาร้อยหนึ่งหอดบ่
บ่
ฮะ
บ่ฮอด
มึงมาขอกูก็ยังว่ามึงโอ้ยน้องพามึงเลยว่ากูไปตกแกมึงเลย แต่ลูกน้องอยู่นี่กูยังบ่กล้าขอเงินกูปานนี้เลย ไอ้กูซอยเอาซอยร้อยหนึ่งหอดบ่บ้าน
บ่
อ่ะอีกร้อยหนึ่งหอดบ่
บ่ครับ
ฮะแต่บ่หอดบ่ต้องเอาจักบาทเมื่อมาย่างเมื่อ
บ่ฮอด
มึงเอายังไงกับกู
ให้อ้ายส่งรอบนี้รอบสุดท้าย
ฮะ
รอบนี้รอบรอบสุดท้าย
บอกกูอยากซอยมึงเอาเงินจากเฒ่าแก่มึงก่อน
เขาบ่อยู่แล้วเขาบ่อยู่เขาให้เขาให้แค่สามร้อยพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินแค่นั้น
ฮะ เอาละสามร้อยจักมือล่ะสิบมือกับสามพันอยู่เด้
มันก็ ผมก็เบิกยากแล้วเพราะว่าผมก็คนใหม่พร้อมมาใหม่
พอมึงบ่เห็นงานมันบ่มึงอู้
บ่แล้วมันก็งานงานมันหนักกว่านี้ผม
เป็นกูเป็นกูเป็นเขากูบ่ให้ดอกกันสภาพนี่เบิ่งส่งแล้ว เออมึงต้องมีปัญหาอย่างกับเขาแน่นอนเว้ยมึงรักของเขามาบ่หรือไง
บ่แล้วครับ
ฮะ
บ่
กูมีอยู่สองร้อยมึงเอาบ่เท่านั้นล่ะ เออกูมีสองร้อย
สองร้อยแล้ว ได้ฮอดอำนาจแล้วครับ
ฮะ
จากนั้นก็ได้ย่างแล้ว
อืมบางทีพี่น้องมันเห็นก็ยังมันมอบีบเอาก็ยังผมเป็นหนีมันเลยนี่ เออผมเคยบ่เข้าใจ เอาสามร้อยมาใส่ ฮะ
ฮอดหมู่
สามสามร้อยหอดมุก สามร้อยหอดมุก สี่ร้อยหอดใส่
มันก็ฮอดสกลแล้วครับ
ฮะ
สกล
สี่ร้อยหอดสกล
แต่ว่าต้องได้ต่อรถออกไปอีก
ฮะ
ได้ต่อรถออกไปอีก
ต่อรถไปอีกยังวะ ยังมาหอดบ้านเป็นบ่นี่
ยังครับ
ยังมาหอดบ้านมึงเป็นบ่สี่ร้อยนี่
ยัง
ห้าร้อยล่ะหอดบ่ เอาห้าร้อยกูส่งค่ารถ เออ จะเป็นอีเลนอีลี ตกรถตกเรือมาครับ แต่ที่โตน โอ้ยกูเหลือไงน้ำ ที่ตั้งไหนวะนี่นี่
ย่างไป
มึงบอกขอบคุณกูได้บ่
ขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ
กินเรากินเราย่างเขา
ยัง
กินเราบ่เขา
ยัง
ย่างเฮ้ยแตงขอมันกินก่อน ข้าวเหนียวติ๊กหนึ่ง เนื้อหมูเอ่อเนื้อย่างมาจานหนึ่งไปเอาบุญน้ำกันเนาะ โอ้ยมึงมาตัวเงินกูไปซื้อมาวะยักกลับบ้านดีๆวะ
ครับครับ
กูเหลือเงิน เอาไอ้ซอยเหลือ เอา งานกับบ่เฮ็ดให้กู แต่ว่ายังดอกขันมันว่ามันตกรถตกล่าเดือดร้อนแม่ป่วยเนาะสิกลับบ้านไปหาแม่
แม่นครับ
เออสิกลับบ้านไปหาแม่ก็เอาเป็นว่าไอ้ซอยเหลือ มานี่ เงินกูหาร้อยมันบ่ได้มากไม่บ่ได้น้อยสำหรับกูดอกเด้อ
ครับ
ขอให้มึงเป็นคนดีต่อสังคมกับพ่อเข้าใจวะ
ครับ
อย่าสร้างปัญหาให้สังคม อายุไรมันได้ก่อนนี่
เศร้าครับ
เศร้า กลับบ้านนี่ลี
ครับผม
เออ เดี๋ยวมึงสิไปบกสองในหรือที่นี่
ยากแล้วครับ
เอา เอินแก๊บให้มันนะ เอาเอินแก๊บให้อีกร้อยหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวให้แก๊บแก๊บมาจังอ่าบอกให้เอินแก๊บเด้อ ร้อยหนึ่งเนี่ยกูเอินแก๊บจากนี้จากร้านกู ไปบกสเด้อ เออเอา
ครับ
ฝากแก๊บมามันบ่ถึงหรอก บอกผู้ใดเอินแก๊บให้นะน้อยน้อยเอินแก๊บเป็นบ่ เอินแก๊บบอกรับคนจอนนี่แซบไปส่งบขส กระเป๋ายังนี่
เสื้อผ้าครับ
สมมติยัง
สมมติในที่ว่าเขียนในจดบันทึก ให้งานแล้ว
เออมาเปิดวงนี้ ขอมาขอความช่วยเหลือ กะซอยได้เท่าที่ซอยได้ครับเพื่อนมือน้ำกัน
นะครับ
ส่งล็อตนี้ ยี่สิบมัด รับเงินเรียบร้อย ส่งได้ห้าถุง รับเงินเรียบร้อย โดนหักคอสามแถว ยังนี่
บ่แม่นครับ
ผมแม่นมันว่า
บ่แม่นครับ
ยังมึงมีรายได้รายจ่ายยังนี่
ตอนแรกเขียนไว้วันนี้มัน
ฮะ
แม่เลาป่วยก็เลยไปส่งให้แม่ก็เลยบ่ได้เก็บ
มาอยู่บนดนหรือเปล่าน้อง
ก็
มึงไม่ได้ตัวกูเองวะนี่
บ่ครับอ้าย
เดือดร้อนเนาะเดี๋ยวเลยเขามาหา
ครับ
เออเอาไอ้ซอยเหลือไปเด้อ คอยเป็นคนดีพ่อตอบแทนกู
ครับ
กลับไปอยู่บ้านเฮ็ดโตให้มันดีดูแลพ่อดูแลแม่นะซอยเบียกบ้านซอยเบียกพ่อแม่
ครับผม
กะทายไปเป็นหลักฐานเนาะ ตก ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนมาให้ผมซอยเหลือ มาขอมาคู <laughs> สุดท้ายเอาผมซอยไปหกร้อยครับอ่ะก็ขอบุญกุศลนี่ที่ได้ซอยเหลือพี่น้องเฮาชาวอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครให้ทุกท่านที่เบิ่งคลิปนี้ดีผมถ่ายเป็นหลักฐานไว้ร่ำรวยครับจากใจจอนนี่มือปราบครับเดี๋ยวแต่งเขามันให้น้ำมันก่อนเดี๋ยวให้ลูกน้องเอิญแก็บไปส่งบขสอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับ